ไม่ต่ำกว่า ตันห้าแน่นอนครับหนึ่งตักเนี่ย นี่เออตะเลิดแน่ตะเลิดตะเลิดไปแล้ว ครับอยู่กับผมในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์นะครับผม เช้าวันนี้เราก็จะมาขึ้นยางพารานะครับผมเป็นยางพาราแผ่นดิบนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ผมว่าขึ้นยังไงเป็นแบบไหนนะครับ ผม เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผมใช้ คนเรียงใส่ปากรถตักนะครับ แล้วก็ตักใส่แล้วก็ไปเรียงอีกทีในกระบะนะครับ อันนี้สูตรใหม่นะครับนี่สูตรใหม่ ไม่รู้ว่าจะเรียงดีหรือเปล่านะครับ บึ้ม รู้ครับรถสะเทือนแน่ โอ้โห ปากหนึ่งนี่ไม่น่าจะต่ำกว่าสองตันนะครับ ดูนะครับจะเป็นยังไง เห็นว่ามีรถสะเทือนแน่นอนนะครับนี่ นี่ครับผมโอ้โหตันกว่านี่ไม่ธรรมดานะครับ สลับกันกับโฟล์คลิฟต์ขึ้นด้วยนะครับเนี่ย
สูตรใหม่
สุดไหม
สูตรต้องเด็ก เด็กไม่นะ สูตรร่างเล็กไหมมันทีมึงถามมึงถามกูไหมมันทีมึงถามกูจะคำไหมมันที นี่ละเอาจังซี่ล่ะใส่ใส่รถนี่น้ำ
แปลงแปลงของอย่างไรซาต่อซื้อเองเนาะวันเนาะ
ก็อยู่นั่นเลยครับเพื่อนครับ
นี่ครับก็มาใช้คนเรียงนะครับ ตักแล้วก็มาใช้คนเรียง วันนี้มาดูเทตัวแม่ครับ นี่ สะเทือน เรียงนะครับโอ้ตัวแม่เกือบจะได้น้ำหนักแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ โอ้ ปึ้ม เจ้าบิ๊กมาอีกแล้วนะครับ ตันห้านะครับ ตักหนึ่งนี่ งง ดูครับวันนี้โฟก โฟกลิฟนะครับ แต่จะกระแทกให้ลงนะครับ ก็เหมือนรถตักนะครับผม เออเออตะเลิดแน่ตะเลิดตะเลิดไปแล้ว โอ้โห <laughs> เนาะเอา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 ซ้ำอีกก่อนวะ
สูงแง่เลยนี่สิบสองตัน มันสิบสองตันยังอยู่ ว่าข่าวเลยเคยใส่ข่าวสาม เอาสามสองตัวข้างหลัง เอาสั่นพักละ
ลองดูนะครับว่าเกินหรือเปล่านะครับรอบนี้ เสียวๆอยู่ดีเนาะ เออถือข้อมาหักใจ มันเป็นฆาตกรเลยเนี่ย มาแล้ว ตัวแม่เนี่ยพอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกินนะครับนี่ดูดูทรงแล้วน่าจะเกินนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกินน้อยเกินมากนะครับ ปกติใส่ไม่เยอะขนาดนี้ บุ่ม ตอนนี้นะผม ผมลองปลดตัวแม่นะครับเอาตัวแม่มาเทียบก่อนนะครับตัวเดียว โอ้ดีครับเกินแน่นอนครับแต่ว่าเกินไม่เยอะนะครับเกินแค่เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบโลเองนะครับก็ถือว่าโอเคครับใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวให้เอาไปลงใส่ตัวลูกอีกหนึ่งร้อย สี่สิบโลนะครับ ไปต่อหานะครับแล้วก็ย้ายไปลูกร้อยสี่สิบโลนะครับ ตัวแม่ก็ยี่สิบสี่ตันเก้าร้อยยี่สิบนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นน้ำหนักรวมดูนะครับเพราะว่าผมไปเกาะลูกมาแล้วนะครับ ว่าจะได้ไหม โอ้เกินครับเกินเยอะเลยนะครับผม ห้าสิบเอ็ดตันสามร้อยนะครับ เกินไปแปดร้อยกว่านะครับเกินเก้าร้อยนะครับ อันนี้รวมคนนะครับผม ปลายทางของเราก็คืออำเภอหนองบัวซอนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งระยะทางก็สามร้อยโลนะครับผม ที่เก่าที่เดิมที่เราเคยไปลงประจำนะครับ ก็เป็นอันว่าขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็พร้อมออกเดินทางนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม